ช่างเชนนะคะ มาชื่นชม
ครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไดแน่นี่
มาเบิ่งครับ มาเบิ่งความเรียบร้อย ว่าเรียบร้อยแล้วบ่ ติดไฟ
<laughs> ยังมาแล้วอยู่ มื้อที่ 4 แล้วนี่
มื้อที่ 4 บ่
เฮ็ดสองคนเนี่ยนี่แล้วอะ
โอ้
คำใสทำงานสองคนนะ
ทำงานสองคน
วิดีโอคอลตลอด 24 ชั่วโมง <laughs> เอ้ย
โอ้
ให้ผู้สาวบอกแล้ว ติดบางนั้นติดบางนี้ ผู้สาวผู้สั่งการอยู่นะคะ สร้างคำใสเฮ็ดไฟ
เอาที่นอนนี่ซื้อใหม่บ่ครับ
จริงๆ อะพี่อะสั่งครบชุด ครบเซตเลยอะนะ ซื้อใหม่ แต่ว่าก็เลยเปลี่ยนเอาที่นอนไอ้ที่ซื้อใหม่อะ มา เอาไปให้ไอ้ปุ๊อยู่เทิงเฮือน
อ๋อ
นี่ค่ะ เป็นที่นอนใหม่ ฟูกใหม่ ฟูกเก่าเสี่ยปุ๊ แต่ว่าฟูกใหม่เอา แต่ว่าเตียงเราเอาลงไว้นี่ อันใหม่อะนะ
ครับ
แล้วก็ซื้อตัวนี้ นี่ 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 เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ
อันอีหยังนี่
เป็นจัง
ฮังนกเจ้า
ฮังนกเจ้า <laughs> เฮ้ย นั่งสบายเด้ เมื่อกี้พี่นั่งเบิ่งอยู่เด้นี่
มันสิบ่อันนั้นบ่ครับ
ไม่ ได้ถึง 120 โล
โอ้โห
อันนี้ได้ถึง 120 โล
หนัก 90 อยู่หรอครับ
เออ <laughs> แค่หนักแค่ 90 เองดิ
ครับ
อ๋อ ได้ 120 โลนะ
นั่งดีจ้ะเนาะ
นั่งดี นั่งดี พี่ลองนั่งเบิ่ง ให้ไอ้ปุ๊นั่งเบิ่งอยู่มื้อนั้นนะ
ยังโต๊ะบ่ครับบาดนี้
โต๊ะก็เดี๋ยว
ซื้อโต๊ะใหม่บ่หรือจังได
เดี๋ยวบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่ ก็ว่ารอติดผ้าม่าน อยากได้อยู่เด้ เพราะว่าเราจะได้นั่งกินข้าวได้หลังๆ นั้นนี่ เฮาก็บ่อยาก
โต๊ะใหม่เนาะ แถวสิรินธรเขาขาย
ได้หย่อนขาเนาะ
แม่นครับ
เอาจากโต๊ะนึงมาไว้ถ้านั่งกินนั่งอีหยังอะนะค่ะ แต่ว่ายามมื้อคืนลมแฮงเย็นเย็นเด้อยู่เนี่ย
เย็นแล้ว
เย็นหนาว
ถูพื้นถูเอาเดี๋ยวมันก็อันนั้น เข้าล่าง
มันเป็นหยังนี่ค่ะ ดีอยู่ นี่ล่ะนี่ เป็นจั่งใดอันนั้น อัน
รีสอร์ท
สร้างบ่คิดฮอดบ่ มาอยู่นี่ตั้งเป็นเดือนพุ้นน่ะ
<laughs> ช่วงนี้ก็แยกย้ายกันเฮ็ดเวียกอยู่
<laughs>
ว่าแล้ว พี่ลินนี่เฮ็ดสิ่งตอนใดนะครับ
สิมาเฮ็ดก็มาโลด
แล้วเดี๋ยวแล้วถ่าย MV ก่อนจั่งสิมา ประมาณมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 21 เนาะ 22 23 24 25 แล้ว 24 น่าจะบ่ 25 ก็ 26 นี่
โอเค ได้ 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 มาโลด มาเฮ็ดโลด แล้วก็เฮ็ดโต๊ะให้พี่ โต๊ะยาวอะ เวลากินอะนะ มื้อนั้นเห็นบ่ เฮากินอะ มันจะได้ยืนแบบวางเลยอะนะ
โต๊ะยาวเนาะ
เออ เอาโต๊ะยาว เอาแผ่น
ต่อขาตัวนั้นขึ้นเลย
จั่งใดก็มันหนักโพดเด้
หนักบ่
มันหนักโพดนะ มันยก
เอา
เอาให้มันสั้นกว่านั้นจักหน่อยนึง
เอาสั้นกว่าหั้นแม่นบ่
แม่น เอาความกว้างให้มันเล็กลง แต่ว่าความยาวก็เต็มแผ่นนั่นล่ะ
ครับ
วางแบบว่าเขาแบบนั่งกินแบบใกล้ๆ กันจังซี้นะ ให้มันยกได้อะนะค่ะ
เอาแบบยืนกินเอา
ยืนกิน ยืนนี่ยัง โอ้ งาม พากันเว้ากันอยู่ มี FC ถามมาอยู่ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ประมาณนี่แหละค่ะ บวกค่าสร้างก็ประมาณ 130,000 ประมาณนิดๆ นี่ล่ะ ที่จริงค่าช่างสิแพงกว่านี้อยู่ ลาวลดให้รินหลายเติบอยู่เด้นี่ เพราะว่ามันเป็นงานแก้
แม่นครับ
มันเป็นงานแก้นะ มันบ่แม่นงานสร้างใหม่ขึ้นมาเลยอะนะ
งานอันนั้นปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลย บ่ได้มา มันก็บ่ได้เสียเวลามาต่อเหล็กอีกนะ
แม่น
เหล็กนี่ก็ต้องต่อใหม่ ใส่ เอาเหล็กเก่ามาใส่ เรื่องเหล็กใหม่นี่ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็เป็นงานแบบ นี่ก็ยากไอ้งานปูพื้นนี่ตัวนี้
แม่นค่ะ พื้นไม้นี่ ลาวก็เฮ็ดบักอย่างดีเด้ ให้แบบแนบชิดสนิทกันเลยเด้อ เก่ง เก่งอยู่ค่ะ ช่างนะคะ
เฮ็ดถูๆ ไถๆ ไป
ก็ถือว่าก็โอเคนะ ทั้งออกไอเดียให้ด้วยนะ โอเคนะคะ สวยงามกัน ล้อ เอา มื้อเช้านี้เขามาส่งของก็ส่งบ่ครบ เสี่ยปุ๊ลาวลืมเบิ่ง
เขามาส่งหยังครับ
เขามาส่งตัวนี้แหละ แล้วก็เตียงฟูกนอน เอาฟูกนอนเดี๋ยวไว้เทิงเฮือน เหลืออีกอันนึง
อะไร
เหลืออีกอันนึง ปิดแล้วบ่ น้ำล้นเด้อ
ล้างพื้น
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ